สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บุญถาวรที่ปรึกษากฎหมายสสเต้ประกาศปกป้องบังแจ๊คลั่นมีหน้าที่พิสูจน์การตายแตงโม วันที่ 31 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านพักส่วนตัวอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีดาราสาวแตงโมนิดาโดยบางช่วงบางตอนได้กล่าวถึงกรณีที่มีคนมาด่าบังแจ๊คทั้งที่บังแจ๊คเป็นคนช่วยหาหลักฐานนั้นตนเห็นว่าบังแจ๊คไม่ใช่คนไทยเขาเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยและอยู่เกินกว่ากฎหมายกำหนดและได้เข้ามาสร้างวีรกรรมที่อาจจะผิดพลาดกับพิธีกรและเรื่องต่างๆหลายอย่างแต่ยังไม่ถึงที่สุดว่าบังแจ๊คเป็นคนกระทำความผิดบังแจ๊คทำผิดเรื่องเดียวคืออยู่ในเมืองไทยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและการที่ออกมาด่าบังแจ๊คนั้นเขามีหน้าที่พิสูจน์ถึงความเป็นมาของการเสียชีวิตของน้องแตงโมเรื่องผ้าเลือดเรื่องโทรศัพท์เขาก็มีสิทธิ์ในเมื่อเขามีความเชี่ยวชาญอยู่ต่างประเทศซึ่งเป็นประเทศที่เป็นผู้ผลิตโทรศัพท์ iPhone เขาก็รับอาสาในการตรวจสอบตนคุยกับบังแจ็คในไลน์แทบทุกวันตนได้บอกเขาว่าโทรศัพท์มีหลักฐานอะไรถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคนอื่นซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับกรณีการเสียชีวิตของน้องแตงโมอย่าเอามาเปิดเผยนะเขาก็โอเคเขาด่านายทั่วโลกนายมีหน้าที่กลับตัวกลับใจให้เป็นคนดีของชาวโลกตนก็ได้เตือนบังแจ็คตลอดบังแจ็คก็ได้หยุดตามที่ตนได้บอกกล่าวไปทำไมไม่ให้โอกาสกันเมื่อเขาเคยทำผิดเคยมีข้อพิพาทกับใครเขาก็ต้องเป็นคนเลวใช่ไหมทำไมไม่ให้โอกาสเขาตอนนี้ก็มีการส่งผ้ามาแล้วคุณหมอพรทิพย์รับผ้าก็ส่งตรวจสอบผ้าดังกล่าวนั้นว่ามีคราบเลือดหรือไม่มันก็นำไปสู่การที่จะทำให้คดีพลิกผันได้ตนไม่เห็นด้วยกับคนที่ด่าคนที่ทำให้คดีแตงโมให้เกิดความโปร่งใสในการตายแต่ว่าหากบังแจ๊คไปแบล็กเมลข่มขู่คนอื่นบังแจ๊คสมควรถูกด่าตนเป็นคนแรกที่จะเป็นคนด่าบังแจ๊คถ้าอยู่ใกล้ก็จะจัดการเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ